สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกันเช่นเคยกับงานซ่อมนะครับ วันนี้พามาชมงานซ่อมนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพง mid bass ขนาด 12 นิ้วนะครับ วันนี้ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับ เนื่องจากว่า spider มันหลุดนะครับผม spider หลุดกาวหลุดนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าแก้ไขเบื้องต้นมาแล้วนะครับ ก็ติดกาว แต่ว่ามันไม่อยู่นะครับผม ก็ใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็หลุดอีกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการซ่อมแก้ไขนะครับ ตัวนี้ต้องยกหน้าแล้วก็ตั้งใหม่นะครับ ถ้าเราใส่กาวอัดกาวเข้าไปเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้ไว้มันเบียดได้นะครับผม เนื่องจากว่า spider มันหลุดแล้วนะครับผม เราก็ต้องทำการถอดเอาชุดครอบไว้ออกมา แล้วก็ทำการตั้งใหม่ทั้งชุดทั้งหน้าดอกครับ ยกใหม่หมดนะครับผม โอเคครับ ครับผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการแกะเอาฝานะครับ ฝาปิดแล้วก็ไล่คราบกาวในส่วนของขอบลำโพงนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ spider นะครับ ตอนนี้ก็ถอดสายสะดือแล้วนะครับ ก็ทำการยกมันออกมานะครับ ยกออกมาโลด ยกออกมาโลดนะครับ อะไรอีกเนาะ ปึ๊บนะครับ แกะมันออกมา ปึ๊บ ตึ๊บ นี่ออกมาแล้วนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการเคลียร์คราบกาวนะครับคราบกาวเก่า ในส่วนนี้ออกให้หมดนะครับ แล้วเราก็จะลงกาวใหม่พร้อมกับตั้งไว้ลำโพงลงไปใหม่นะครับ โอเคครับ ครับผมหลังจากที่เราได้ทำการเคลียร์พื้นที่นะครับ เอาคราบกาวเก่าออกแล้วนะครับ เราก็เริ่มทำการบรรเลงได้เลยครับผม หยอดกาวนะครับ ทีนี้ผมจะใช้เป็นกาว AB นะครับ ชนิดแห้งช้านะครับ กาวผสม 1:1 นะครับผม กาวดำนะครับผม แล้วก็จัดการลงให้รอบให้ทั่วนะครับผม ครับจากนั้นก็ต่อด้วยกาวยางนะครับตอนนี้เราจะติดในส่วนของขอบลำโพงนะครับผม ขอบลำโพงที่เป็น หน้าดอกนะครับเราจะใช้เป็นกาวยางนะครับเราจะไม่ใช้เป็นอีพ็อกซี่นะครับเพราะว่าตัวนี้มัน ต้องใช้กาว เฉพาะทางนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ครับผมแต่ว่าเราก็ต้องใช้ให้มันถูกประเภทนะครับผม นี่ใช้เป็นกาวยางนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับผมจนกว่าจะทั่วนะครับผม เราก็จะทำการวาง ไว้กับหน้าดอกลงไปพร้อมๆกันนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งไล่กาวนะครับผม จะได้เสร็จไปพร้อมๆกันนะครับ ครับเมื่อเราวางหน้าดอกลำโพงลงไปแล้วนะครับเราก็ทำการตั้ง big voice นะครับเพื่อให้มัน balance นะครับไม่ให้มันเบียดซ้ายขวานะครับให้มันตรงกลาง จากนั้นเราก็ทำการกดให้ลงตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับงานซ่อมดอกลำโพง mid low mid bass ขนาด 12 นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบก่อนส่งงานให้กับลูกค้าครับผม ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับไม่มีเสียงเบียดสี เสียง ไว้เบียดนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับงานซ่อมนะครับก็ทักมาสอบถามได้ครับผม ยินดีให้บริการทุกท่านครับผมสวัสดีครับ